กะលិតជើងខសិន
មើលបែតមើលមីកនោះសើចសើចអើយគួយបែដែរ
លឿនលឿនណាពីម៉ានទេងាម
ហងតបែលឿនរ៉ាគេមើលឃ្លីបហងឯមើលទៅភងបែលេងឲ្យឈឺក្បាលឯកាត់ចូលអស់
មែនងាម
មើលឯងកលិតជើងខហើយ
អញមើលហើយมันនេះគូតមូផងគ្នាហើយខ្លួនរៀនរាវอุ้ยขาขาวมากเลยแม่นางเอ้ยระวังนะ ไปทางรองเท้าเลยงาม เออเนี่ยจุดนี้สวยสวย งามนี่จวนเจนแรกงามนี่ไอ้หมูเจนแรกไอ้หันไหมนั่นน่ะ เออกินได้เจนเจ้าอย่างน้ามันมืด <laughs> โอ้ยคลิปนี้นะมองว่าอะไรปิดเสียงแล้วใช่ไหมเนี่ย ไอ้เบกพาเอ๊ะ
ไอ้เคยตโมไปโมจอยให้ตะกัดเลย
บาย
แน่
เออนี่ไอ้เวกเวกหน่วยเคยงอนงอนเวียเจ้
អឺอู้ឆ្ងាយละ
ตียอเบียดแตรนะอีเฮียสัทไมนะเหรอ ល្អเลยงาม แต่พอเองอีโนวิท่องงาม ស្រុកឯងនោះវាធំងាម
ធំហើយគឺទទូចចេះអុយ
ផៅគិតគិធុតថាងាម
អឺបាយយត់ក៏រួច
นี่ អញដងវិវាលเลย
អឺនេះត្រេះមក
เออ
ថៃមកដៃ
เองดูไปข้างล่างดิ ข้างล่างมันจะมีอันเล็กๆอ่ะ งามนี่บนแรงงาม งามนี่ นี่ตรุยแรกเคย
អឺនេះ
เออ เองเวฉัน เออ มือเวเอา ដល់เองตัดต่องาม
เออ เน่ ผักกูดเมืองไทยทำไมมันหุ่นดีแท้ ผักกูดเมืองไทยผอมเซ็กซี่ <laughs> แท็กซี่
ไอ้มือ งบไอ้คริซี่เนี่ย จะง่ายเตอ
ไอ้ไทย
สวยนะเนี่ย ไม่เคยเห็นเลยนะ ไม่รู้เลยนะ เป็นผักกูดอะ จุเขาบอกว่า โอ้ ถ้ากี่บานสตางค์ให้กี่เด้งวิธีเลย ตรุยซ้ำแล้วแต่กี่สีทางงาม พี่ก็กระจายได้เนี่ยเห็น
นี่ก็สนามตา โน่ กล้วย
กล้วย โอ้ วันมือข้างกรมของมือ เออ โต กินได้จริงไหมอะ
กินได้เลย โอ้ อันนี้เนาะ
เออ เนี่ย ผักกูดนี่ สวยอะ ไม่ มันเพิ่งมาตอนเจอฝนหรือเปล่าไม่รู้นะ มันมีแบบเนี้ย หรือว่ามันขึ้นตลอด
นี่เพิ่งโดนฝน
ใช่ไหม งาม យើងឃើញគេរស់ណាខ្លះគេទៅអាប៉ាបនវា บางเพจนะ บางคนน่ะเขาไปเก็บอะ เอ็มตะ สวยเนอะ វាប្លក់ប្លក់មែនងាម បើហ្វរាំងវាអួបយ៉ាងប្រាំងចុះឯងងាម
អឺ អញជិបដឹង
អូនេះធ្វើគ្រីបអញប្លក់ប្លក់ឯង
អូនេះឯងខត់មុខនេះតែតិចអូនេះតែសតតែសត
นี่ข้างล่างเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย งองๆ ทำไมงามเนอะ តិចតួចហ្នឹង យើងឃើញយើងគិតដល់ឯងលឺយើងឃើញឯងរស់ប្រាំងរស់អានោះคลิปយើងលឺឯងបានប្រាក់តាំងជួលហើយเพราะเธอเหรอ สวย
มือเบไอ้คำ
โอ้ อ่ะ ขอมอบดอกไม้ให้เธอ
มอบดอกไม้ให้ฉัน
วันนี้ยอดเล็กๆ เนี่ย แบบนี้น่าจะอร่อยนะ
หอย
យើងឃើញឯងចុះអានេះណា សងប់បានដល់ប៉ុណ្ណោះហើយវាជីមណា ភងគីភងបងពុនភងអុយគីធ្វើ គីធ្វើក៏ได้វាបាក់ធ្វើคลิป គីធ្វើ งามทำมากี่ปีแล้ววะ กว่าจะผ่านได้เนาะงาม มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะงาม
ទីបងងាម បសទីតាមបទីនោះមួយតែមនុស្សមួយគិតច្រើនណាបង
โอ้ย พอจบ
ចូលគឺបានតាងនោះ
เออ
អាផ្សត់ធំនោះមួយតែ
ค่อยๆ ยื่น
ค่อยๆ นะคะ ค่อยๆ เต็มไหม เกินไหม ไม่มีคนกินนะ บ้านปลาดุกเขาไม่รู้จักผัก
เอามา ดันมา <laughs> เวียร์ใด
เออ
จ๊ะเอ๋ สลักอะ
จ๊ะเอ๋